ฮะ สวัสดีฮะพบกับผมในรายการTaiKung GamerTV นะฮะ แล้วก็อยู่กับคุณโซอามี่นะฮะวันนี้นะไอตัวนั้นล่ะโซอามี่ ตีให้ดู นี่นะคือโซอามี่ นี่นะอุ๊ยกระดอเหรอ
ตีไม่ได้
นี่ฮะ อาวุธชิ้นนี้ชื่อกระดอพิฆาตนะฮะ
แต่แล้วฮะ
เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก เพราะมันชื่อกระดอพิฆาตนะ
คือพูดง่ายคือตีแล้วก็ตายนะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ผมจะมาแนะนำเซิร์ฟนี้ครับเซิร์ฟชื่อเซิร์ฟว่า MC ไว้ ไว้รีวิวมิวไว้
ไว้แมน
ไว้ MC ไว้แมน
แน่ใจ
ก็ แน่ใจ
ไม่เชื่อ
ไว้วิว
กูไม่เชื่อ ลาลาลา ลาลา
ลาลาลาผมไม่ได้มา cast เพราะว่าคอมผม
ลาลา
เลือดเน่าแล้วเพราะว่า
ดาดาอูดาดาอูอุบะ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 สนุก สนุก เฮ้ย เฮ้ย
ตาย
วันนี้มาทำอะไรกัน
ท่านผู้ชมแนะนำเซิร์ฟไปดู spawn
ไป spawn
นะ
ทับ spawn นะทับ spawn ทับ spawn spawn
แนะนำอย่างละเอียดเลย
นะทับ spawn อุ้ยนี่ตกใจหน้าเก ตกใจหน้าเกนะฮะ
ไหน
นี่นะฮะ
อ๋อนี่
ลักษณะภายในของเซิร์ฟ
มาแนะนำ
ไวแมนหรือเปล่า ฮะ
ไวแมน
ไวแมน
คือจุดอะไรวะอะไรวะ
จุดอะไรนี่ก็คือ spawn
ชาร์จ
spawn ใน enchant คุณ
ตรงนี้ครับ
นี่ enchant
ชุดใหม่
enchant
ไม่ตาย
แล้วทำไมเข้าไม่ได้ นี่ก็คือ EXP EXP EP เนี่ยเพิ่มขึ้นมาทันทีเลย
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเอาเป็นเพศชายครับจังหวะ
นี่นะฮะ นี่ นี่ไง นี่คือการเลือกเพศโดยการคลิกขวา ผมเป็นพวกเพศชายนะเพศชาย นี่เขามีดาบปีศาจให้แลกด้วยเนี่ย นี่เขาแลกกันอย่างนี้ ผมเกรียนของไม่ครบไม่ได้นะ ต้องของไม่ครบ วันนี้ไปตีซอมบี้กันนะปะ
ไปเอาตังค์แล้ว
ไปไหม
ตาย เราต้องโชว์ตังค์ให้เราเห็นนะ
เฮ้ยก่อนอื่นเราลืมบอกเลยนะ คือดาบเนี่ยเขาจะมีดาบพิเศษ นะครับ นี่คือดาบวิ่งเร็วนะครับ Man Star Man Star M A N S T A R Man Star หมายถึงผู้ชายจากดาวเหรอ ผู้ชายต่างดาวเหรอนะ มันก็จะวิ่งเร็วอย่างนี้แต่ตัวนี้มันดาบปีศาจก็เร็วเหมือนกันนะ แลกกับตัวเนี้ยนะ
โดนแอบโดนอาร์ตเอ้ยอันนี้เอ้ยตายดูมีกิจกรรมแบบว่างให้เราทำ
อ๋อผมเล่นเสร็จแล้วแต่ผมไม่ไปผมกาก นะ
ต่อไปดู
ผมจะดูสภาพศพคุณแล้วกันนะ
ตอนนี้ต่ายใช้ texture pack อะไร
Assassin ครับ
ต่ายเหมือนผมเลย คือชุดเพช
มันเหมือนอุ้ยตก
รก็ต้องสงสัยว่าทำไมภาพมันสวยครับเพราะผมใช้ texture pack
อุ้ย คุณ
โอ้ตายไม่มีอะไรเลือก
ไอ้กา
เอาว่าไปจุดสตาร์เอาตังค์
เอาเป็นว่าเราไปตุ๋ยซอมบี้กันนะฮะไป เก็บตังค์กัน
อันนี้คือจุดสตาร์เข้ามาเลยมับ
นะ ไป
นะครับ
ไม่ไป
เอาตายไปไหนวะ
ไปละเย่ นะ
เราไปจุดไหนก่อนครับอันนี้คือ skeleton นะครับฝั่งนี้เอา skeleton
Skeleton ผีโครงกระดูก
เปิดมากูตีเลย
นี่
เก็บของแบบ ขายทิ้งไง
สังเกตเห็นป้ายนี้ไหมฮะ นี่คือป้ายที่มีไปสำหรับขายทิ้งนะฮะ
มีซอมบี้ก่อน
คือเอาตังค์ตรงนี้
เยอะ
อันนี้ผมมีเนื้อซอมบี้
อ ย่ามาทำแบบนี้โอ้ตามซอมบี้เต็มเลยโอ้โหไม่น่ากลัวเลยน่ากลัว
ก็จะมาขายเนื้อซอมบี้ เขาจะเขียนว่า sell นะฮะตรงหัวมุม
เดี๋ยวคือว่าขายนะพูดง่ายๆ
เนื้อซอมบี้น่ะสังเกตข้างหน้าจอมุมซ้ายด้านล่างนะฮะมันจะขึ้นมาว่า Item Zone for
อย่าโอ้โหเรื่องเต็มเลยเต็มเลย
3,200ไออะไรสักอย่างเนี่ย
เต็มเลย
ดอลลาร์นะฮะ
ซอมบี้มันถึงตาม
สกุลเป็นดอลลาร์
นี่แน่นี่แน่
นะ
คือเซิร์ฟนี้ก็จะมีปืนนะเป็นบางเซิร์ฟอะบางเซิร์ฟปืนอาจจะไม่มีก็ได้นะ
มีก็ดีสิครับผมจะได้ไปตุยซอมบี้
นี่ไงปืนก็ไม่ใช่เล่นๆนะเซิร์ฟนี้ก็แรงแรงเช่นกัน
ผมชอบปืนนี้ MK46
แรงด้วยแรงด้วย
แม่นดีฮะปัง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 
ผมก็ใช้ ปืนหน่อยเลย
เราจะเก็บเนื้อพวกนี้ไปขายกันเนี่ยช่วยเพื่อน
ขายแป๊บเดียวผมได้แล้ว
ใครไม่รู้ช่วยไป
50,000 เอ้ย 500,000 500,000
ใครไม่รู้ช่วยไปเอ้ยอย่ามาใกล้เรา
ผมได้ 500,000 นะ
เราบอกนายว่าอย่ามาใกล้เราแล้วไงอ่ะนี่ไงฮะคุณฮาดิด นี่คือการ reload กระสุนนะฮะ
กิโลโคตรเรียนมากนี่ของ FC
เกม คือปืนกระบอกนี้มันดีอย่างคือก็ มันดีอย่างคือ
400,000 แล้วเว้ย
อุ๊ยเหล็กเหล็กเหล็ก
เอาปืน
เหล็กโอ้เหล็กโอ้เหล็กโอ้อย่าตุยกันสิ
ไม่
ตุยเหรอตุยเหรอ ตุยก็ตุย
เพิ่มนี่หาตังค์ก็ถือว่าดีนะแต่ใครดี ใครตี
นี่ก็คือปืน AK47 ซัดนะฮะ
จะเฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ยจะ
ไม่ได้ด่านี่คือชื่อปืน
เฮ้ย
นะ นี่ที่ผมชอบก็คือ MK46 MK นี่ไม่ได้หมายถึงร้านอาหารหรอกนะคือ
เฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ย เฮ้ยจะเฮ้ย ไปแล้ว
เป็นชื่อปืนธรรมดา เราชอบปืนนี้ คือถ้าเราคลิกซ้ายมันจะซูม
แม่ตายเราต้องพาเราต้อง
มันจะมองเห็นได้สุดยอดเลยครับ คือเมื่อกี้ผมคลิกซ้ายอุ้ยเหล็ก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 โด เย่
ใครยิงกูไม่รู้รู้สึกว่าโดนยิง
โล ก็คือผมแนะนำเลยนะ ผมแนะนำเลยว่าเหล็กที่ได้เนี่ยนะเอาไปขายข้างนอก
ขายข้างนอกเพราะ
จะได้เงินดีกว่า
ในนี้มัน
มัน
ขาย มันได้เยอะ
140 บาท ไปขายข้างนอกนี่จะ ขายที่จุด spawn เราจะได้600ต่อแท่ง
What the hell?
แท่งเหล็กหนึ่งแท่ง600ดอลลาร์เลย แหมมันคุ้มซะเหลือเกินนะ
โคตรคุ้ม
มันคุ้มมาก
ไปที่ไหนต่อคราวนี้
ไปไหนต่อ creeper เปล่า
กลับไป spawn กลับไป spawn กลับไป spawn ก่อน
คุณจะไปทำไม
แนะนำก่อนแนะนำก่อน
ไม่เอา
มีที่อะไรบ้าง
ผมจะมาหา creeper
อันนี้ผมก็มาโปรโมทเซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้ถือว่าดีใช้ได้
creeper ผมไม่สนว่าคุณจะโปรโมทอะไร ผมจะมาหา creeper creeper อันนี้ไงตี creeper มา เจอฉันได้ มา come on come on
ถามว่าบักตายมันโหดไหม
ไม่ กากกว่านะฮะ ผมกาก
หายตกน้ำเออ
โอ้ creeper นี่น่ารักจังเลยนะ
ตาย
ไอ้ texture pack Assassin นี้ก็เป็นแท่งสีเขียวนะ <laughs> มันดูไม่ออกว่า creeper ถ้าธรรมดานี่เป็นลายนะ ปังปังปุ้งปังปังปัง
นี่ใจได้ชุดนะ
แบบเดียวนะฮะ อุ้ยตกใจ
ได้ชุดก่อนต้องซื้อเพชรเท่าไหร่
64 มาค้าเป็นบล็อกฮะกาดไปกราดไป ผมพวกสายกาดยิงไป ตัวหนึ่ง
มันโคโรสี่อันว่ะโคโรสี่สี่สี่
ก็คลิกขวาเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าจะขายของแต่ละอย่าง
ตกลงไปซื้อ
ลากเข้าไปใส่นะ
โอ้ชุดไอซินเว้ย
มันก็เรื่องของคุณสิอ๋อนี่แมงมุม
ไอซินก็ได้
แมงมุมผมจะไม่เข้าไปตีหรอกผมไม่ชอบ
ไอซินค้างเลยวะ
จะไปดี ไปไหมไปไหมไปดีไหม
อ๋อนี่มันขายเหรออ๋อนี่มันซื้อ
โซนซอมบี้นะฮะ
980 บาท
ก็คือสังเกตว่าผมจะได้เหล็กมาเยอะ เอ้ยไม่ใช่เนื้อซอมบี้ คือเหล็กผมจะเอาไปขายข้างนอกนะ เงินจะดีกว่า สักประมาณ500 บาทอะด้านนอกก็600อะแต่ขายอยู่นี่มันแท่งเหล็ก140ไม่ได้ราคาเลย เดี๋ยวจะพาออกไป
ตังค์เท่าไหร่400,000เหมือนเดิมเฮ้ยชิบหาย
เดี๋ยวผมจะออกไป spawn อีกสักหน่อยเนี่ยนะ มา
เรากลับบ้านได้เรามาค้าที่เกาะก่อนที่เกาะ
เมื่อกี้ก็บ้านเราเหรอเราไม่รู้ อุ้ยไม่ใช่บ้านนี่ spawn ลืม
ได้แล้วครับ
ลืมนะ spawn มา นี่ก็
แอดมินขีดนะครับ
นี่ คือส่วนซื้อแล้วก็ขาย เขาจะกำหนดไว้ด้านล่างนะฮะ คือแบบ นี่ sell ใช่ คลิกขวาตรงนี้ จะสังเกตว่าเมื่อกี้มัน140แต่แท่งเหล็กข้างนอกตรงเนี้ยมัน610 บาท แสดงว่าได้ราคากว่านะฮะ ดีกว่า จริงๆ มันก็จะได้5อันก็นะด้านล่างก็ลงขึ้น 300เอ้ย3,000 3,050 ดอลลาร์นะ ผมอยากรู้ว่าด้านบนมีอะไร
นับเป็นดอลลาร์เหรอวะ ไม่ตาย
ฮะ
นับเป็นดอลลาร์เหรอ
305เอ้ย3,000ไม่ใช่เอ้ยเออว่ะ3,050นะ บอกว่า3,050โอ้เจ็บคอ วันนี้ตะคอกใส่ฮาร์ดดิสก์มาก
แล้ววันนี้ผมบ่นทั้งวันเลย
มันกาก
ไม่ได้กาก
กาก
ได้หมวกอะไรซีแล้วเว้ย
เรื่องของคุณสิครับ
แต่โอ้โหหล่อล่ำรำ
เรื่องของคุณผมไม่ฟัง จริงๆผมกับฮาร์ดดิสก์มันก็ เป็นเพื่อนกันมาได้2 ปีแล้วนะ
เฮ้ย
นายเป็นไร อุ้ย
ได้ชุดโล
ไม่ขึ้นไม่ได้ฟ้องแม่
ได้ครบด้วยไอซี
มา ส่วนตรงนี้ก็จะแนะนำเหมือนกันนะตรงนี้ก็คือ Warp Zone Warp Zone
เฮ้ยทำไมมันแหลกวะ
Warp Zone นะ นี่คือ Warp Zone VPV ไอ PVP สินะ อะไรเนี่ยใครมาโพสต์เพิร์ดอะไรโอ้ นี่คือ Warp Zone เขาไม่ได้บอกชื่อเลย What is this นี่ก็คือ โซน ฟรีนะโซนฟรี
What is Keeper
มีเยอะแยะ
อะไร Keeper
เยอะแยะ
แล้ว
Keeper เหรอไปถาม เพาะดู
เฮ้ยรายการที่สี่เหลี่ยมไม่ดี
นะ What is this ดาบปีศาจนะ ก็
ไปอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ ผมอยู่สปาว ผมอยู่สปาว
เราได้ชุดไอซินขีดแล้วนะ
เรื่องของคุณสิครับ นี่คือกระดอกพิฆาต
โอเคก็ไม่ผ่านควาย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ก็
ผมเป็นเทพเฮ้ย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  เอ้าตก ตอนนี้ โอ้ย ยังไงก็ช่วยติดตามด้วยผมนะครับปกตินะ เพราะว่ามัน subscribe ไม่แตกผมก็90 กว่า เอ้ยตกอีกแล้ว ตกทีแหลกเลย ตอนนี้ได้กี่คนนะผมดูครับโอ้ไม่ถึง100ครับ
ครับ
ตกตกอันนี้คือ
เมื่อกี้ไม่ตก
Redstone เอ้ยอันนี้คือ
เดี๋ยวจะลองถ่ายกินเกียนดูเอาป่ะ
ถ่ายเลย
ก็เหลืออะไรที่ยังไม่ไปอีก
โอ้
มีไหม
ไปบ้านเราแล้วเราใกล้จะจบเชือกแล้วกลับบ้าน
กลับบ้าน
คิดแล้ว
Go home go home
เดี๋ยวก็จะมาดูบ้านแบบโง่ๆของพวกเรา
จริงๆคือ นี่คือบ้านออกแบบโดยผมเอง
ใช่แล้วอันนี้คือปากไก่ก็สร้างอะไรไม่รู้เหมือนกัน
ผมออกแบบเอง
ซึ่งผมก็ไม่ช่วยอะไรเลยผมก็ยืนผมก็อะไรอะ
เฮ้ยใส่ชุดเหมือนเอ็กซ์ซินแล้วมายืนอย่างนี้ก็สวยดีนะเหมือนจริง
นี่ดูสัตว์
โอ้ย PVP
ลงไปแล้ว
นี่ก็คือห้องผม
ตาลองดูห้องสาธารณะเนี่ยกูจะมีกันขึ้น
เขตสีน้ำเงินนะห้องผมนู่นคือห้องไอฮาร์ดีนะห้องผมจะเกรียนกว่าเฮ้ยอย่าไปเหยียบที่ของเรานี่ก็ชื่อผมอะไรนี่คือห้องคุณฮาร์ดินะนี่ของมันไฟแดงแบ
ประตูประตาประตูมันไม่ได้คง
มาขึ้นไปบนบ้านขึ้นไปบนบ้านกันขึ้นมา
ใกล้จบคลิปแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวนะ ได้ประตูแล้วโอเคจบคลิปเอ้ยยังขึ้นไปบนบ้านก่อนไหนล่ะอยู่ไหน
เดี๋ยวเข้ามา
เดี๋ยวให้รู้ใครปิด
ห้องส่วนตัว
กองโด
มันเป็นห้องส่วนตัวเฮ้ยของเรา
ไปบนบ้าน
ดีดกวนตีนอีดอกมา
ตายเลย
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
สำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอคลิปหน้าครับ
แล้วผมก็จะทิ้ง
2ครับ
part ที่2เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID เซิร์ฟไว้นะฮะใต้
ครับผม
นะ
IP เซิร์ฟ
ตรงกูนะฮะสวัสดีครับ